Hello everybody. I am Teacher Ting. I'm from Ban Non Somboon School. Today I will present you online lesson English subject. Okay, let's study with me. สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูติ๋งนะคะ หรือคุณครูเพียงใจทาวรมนะคะ จากโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ จะมาสอนบทเรียนออนไลน์บทที่หนึ่งนะคะ ในหัวข้อเรื่อง My family My family ครอบครัวของฉัน ก่อนอื่นเรามาดูคำศัพท์ที่เราจะต้องได้เรียนในบทนี้กันเลยค่ะ คำแรก นักเรียนอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูนะคะ Father father พ่อ Mother mother แม่ Sister sister พี่สาวหรือน้องสาว Brother brother พี่ชายหรือน้องชาย Grandfather grandfather ปู่หรือตา Grandmother grandmother ย่าหรือยาย Parents parents พ่อแม่ Uncle uncle ลุง Aunt aunt ป้า เหนื่อยหรือยังคะอ่ะมาต่อกันเลย Son son ลูกชาย Daughter daughter ลูกสาว Nephew nephew หลานชาย Niece niece หลานสาว Cousin cousin ลูกพี่ลูกน้องอ่ะนักเรียนรู้คำศัพท์กันแล้ว ต่อไปเรามาดู family tree หรือว่า ต้นไม้ครอบครัวกันเลยนะคะ Are you ready? Here we go!
English Sing Sing.
Family. Hello. Let me introduce my family. It's me. Me. He is my father. She is my mother. Father, father, mother, mother. They are my parents. Parents, parents.
He is my brother. She is my sister. Brother, brother. Sister, sister. He is my grandfather. She is my grandmother. Grandfather, grandfather, grandmother, grandmother. They are my grandparents. Grandparents, grandparents. He is my uncle. Oh, he is my uncle too. Uncle, uncle. She is my aunt. Aunt, aunt. She is my cousin. Cousin, cousin. My family. They are my family members. I love them.
Review.
Grandfather, grandmother, grandparents, father, mother, parents, uncle, uncle, aunt, brother, me, sister, cousin, my family.
Ah, you have already know the words about family. นักเรียนได้รู้จักเกี่ยวกับคำศัพท์เป็นสมาชิกในครอบครัวกันไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะมาดูว่าวันนี้เราจะต้องทำอะไรส่งคุณครูกันบ้างนะคะ ให้นักเรียนแนะนำสมาชิกในครอบครัว โดยถ่ายวิดีโอแล้วส่งลงทางไลน์กลุ่มนะคะ ตัวอย่างประโยคที่นักเรียนจะต้องพูดมีดังต่อไปนี้ My name is ฉันชื่อ เติมชื่อตัวเองลงไป Let me introduce my family. Let me introduce my family. อ่ะขอแนะนำสมาชิกในครอบครัว นักเรียนก็แนะนำนะคะ This is my ตัวอย่างเช่น This is my mother. นี่คือแม่ของฉัน แล้วก็บอกชื่อนะคะ Her name is Her name is ชื่อของหล่อนคือชื่ออะไรนะคะ ชื่อแม่ของเรานะคะ แล้วก็แนะนำสมาชิกในครอบครัวให้ครบทุกคนนะคะ ครูมีตัวอย่างตัวอย่างเช่น My name is Grace. Let me introduce my family. This is my mother. Her name is Paula. This is my father. His name is Ben. This is my sister. Her name is Kara. นอกจากนี้ยังมีคำศัพท์นักเรียนสังเกตหรือเปล่าคะ Her her เป็นคำที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของ ใช้กับผู้หญิงนะคะ แปลว่าของเธอหรือของหล่อนนะคะ ส่วนผู้ชายจะมีคำว่า his his แปลว่าของอชื่อของเขานะคะ คือนักเรียนก็พูดแบบนี้ พอจะเข้าใจแล้วนักเรียนอย่าลืมทำงานส่งคุณครูนะคะ See you next time. Bye bye.